Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะอาวันนี้นะคะเพื่อนๆ เราไปเจอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เงินไหลมาด่างชมพูของเรานะคะอ่ะดูนะ ทีนี้อย่างที่เคยบอกว่าถ้าน้องนางได้ออกไหลแล้วนะคะ ใบเขาจะเริ่มเล็กนะคะ เพราะว่าเขาเขาจะใหญ่ขึ้นก็ต่อเมื่อเขาไปได้หลักนะคะ ถ้ามีหลักให้เกาะนะคะ ใบเขาถึงจะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค วันนี้เราก็เลยจะมาทำหลักให้เจ้าเงินไหลมาด่างชมพูกันนะคะ ค่ะสำหรับหลักที่เราจะพาเพื่อนๆทำนะคะเอ่อที่เป็นหลักเอ่อที่เราเรียกว่ารางซูชิเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีความแข็งแรงมากพอนะคะที่เอ่อเราจะเลี้ยงเขาต้นไม้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้เขาโตแล้วเต็มฟอร์มนะคะ จะเหมาะกับการที่เอาไว้ตัดขยายพันธุ์มากกว่านะคะ เพื่อนๆอย่างเช่นเอาไว้ตัดยอดขยายพันธุ์นะคะ
ต่อให้เขานะครับจะแข็งแรงพอสำหรับไม้บางตัวที่น้ำหนักไม่มากเนี่ยนะฮะ แต่ว่าการต่อเติมให้สูงขึ้นเนี่ยมันลำบากมาก แล้วก็ถ้าไม้ของเราเนี่ยยังไม่เปลี่ยนฟอร์มยังไม่แปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย จะต่อเติมให้มันสูงขึ้นให้เขาได้ไต่ต่อไปเนี่ยมันลำบากครับ ท่อ พี วี ซี ก็น่าจะเหมาะกับการทำเป็นหลักขึ้นไปตรงๆให้เกาะเลยมากกว่า
อ่า ใช่ เพราะว่าท่อ พี วี ซี เนี่ยมันสามารถต่อใช้ข้อต่อได้ด้วยเนาะ มันก็สามารถสูงไปได้เรื่อยๆนะคะ อ่าทีนี้เวลาการที่เราจะใช้รางเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเว้นระยะด้วยนะ ที่มันจะเข้าไปอยู่ตรงกระถางได้แบบนี้
อ่าเพื่อทิ่มลงดิน
เพื่อทิ่มลงไป เพราะว่าเราจะไม่เอามอสใส่เข้าไปข้างใต้นะคะ ถึงเพื่อนๆทำเสาที่มันเป็นวงกลมก็เหอะนะคะ ข้างล่างเนี่ยที่จะจิ้มปักเข้าไปในในกระถางอ่ะ เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะเป็นมอสนะคะ เพราะว่าถ้าใส่สแฟกนัมมอสลงไปข้างล่างเลยอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าข้างล่างอ่ะมันแฉะเนาะ มันชื้นจนแฉะเกินไปไม่โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราทำเราก็เลยจะเว้นช่องว่างไว้เพื่อเอาปักไว้ เพราะว่าเราไม่เอาสแฟกนัมมอสใส่ถึงข้างล่างนะคะ อ่ะทีนี้พอเราวัดระดับความสูงได้แล้วนะว่าจะประมาณนี้ให้เขาไต่นะคะ อันดับต่อไปก็คือเอาเอาอะไรเอ่ยสแฟกนัมมอสนะคะไงต่อ
วางลงไป
วางลงไปนะคะ วางลงนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอพูดกันก่อนด้วยด้วยเลยนะคะ คืออ่ะเห็นไหมทางนู้นเราจะอธิบายฝั่งนู้นให้นะคะ นี่นะคะเราเคยทำเจ้าตัวเอ่อดาบเงินนะคะ เพื่อนๆกับสแฟกนัมมอสนะคะ เพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวเราจะลองเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะว่าเราทำกับเจ้าตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ การที่เพื่อนๆใช้สแฟกนัมมอสนะคะมันดีนะคะที่เราเอ่อหมายถึงว่ารากค่ะออกมาเร็ว แต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมเลยนะคะว่าเขาจะต้องได้ความชื้นเพียงพอด้วยนะคะ เพื่อนๆจะทำแค่เสาหลัก แต่ว่าเพื่อนๆไม่ไม่เช็คเขาเลย คือให้เขาแห้ง แห้งเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราให้ดูจะเป็นสีประมาณเนี้ย มันแห้งแบบนี้มันไม่มีความชื้น รากเขาก็ไม่ รากเขาก็ไม่จะไม่เติบโตเข้าไปในนี้นะคะ คือรากก็ไม่ชอนชัยหา รากมันก็ชะงักนะคะ แทนที่จะทำให้ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ มีรากชอนชัยแล้วก็จะได้ตัดง่ายขึ้นนะคะ กลับกลายเป็นว่ารากชะงักนะคะ รากไม่ออกใดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆทำเสาหลักสแฟกนัมนะคะ ต้องอย่าลืมเลยนะคะ เอ่อ เช็คความชื้นของเจ้ามอสด้วยนะคะ ว่าเขาชื้นเพียงพอไหม อ่ะ พอเราใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อคะ
อ่าก็เอาเจ้าลวด
ลวดนะคะ ที่เพื่อนๆมีหรือจะเป็นซิปไทก็ได้ไหม
ซิปไทก็ได้ครับ แต่ว่าลวดก็ใช้ง่าย
ลวดจะดีกว่าเพราะว่าเราจะเหมือนร้อยเนาะ ใช่ไหมคะ เราจะร้อยเข้าไปนะคะ หรือว่าจะ เอ่อ มัดเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หลวมๆครับมัด หลวมๆไม่ได้ ไม่ได้แน่นอะไร เพราะว่าถ้าไม่มัดเลยเนี่ย
ร่วง มันจะร่วง
ร่วงมาหมดเลย
ใช่
เขาจะไม่เกาะอยู่กับไอตัวตะข่ายนี้นะฮะ
เราก็ใส่สแฟกนัมลงไปให้มันเต็มนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยมัดไปนะคะ อืม สแฟกนัมนะคะ มันก็มีข้อดีนะคะ คือ เอ่อ เขาจะรักษาความชื้นได้ เราสมมุติว่า เรามีต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อน แล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะแห้งเร็วใช่ไหมคะ ก็นี่เลยค่ะ เอาน้องสแฟกนัมมอสเนี่ยมา นี่ปิดคลุมหน้าดินไว้นะคะเพื่อนๆ แค่นี้เอง เขาก็จะรักษาความชื้นนะคะ ได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ อันนี้คือใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะไม่ได้เอาสแฟกนัมมอสใช่ไหมคะ มาไว้ตรงปิดหน้ากระถางแบบนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบดินมันแห้งไวมากเลยอะค่ะ แต่พอเราใช้สแฟกนัมมอสนะคะ อยู่ได้ประมาณ สองสาม วันเลยนะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องรดน้ำเพิ่มนะคะ เพราะต้นไม้บางชนิดนะคะ เขาก็ไม่ได้ต้องการน้ำทุกวันน่ะ แต่บางเออแต่พอแบบดินมันแห้งเราก็ต้องเหมือนพรมน้ำเข้าไปอีก แต่ว่าถ้าเรามีสแฟกนัมมอสนะคะ เราก็ไม่ต้องพรมน้ำบ่อยนะคะอ่ะ
เวลาน้ำมันจะระเหยออกมาจากดินเนี่ยครับ เจ้าตัวมอสเนี่ยก็จะช่วยกักเก็บไอน้ำไว้
อืม
ไม่ให้ระเหยออกไปเร็วทีเดียว
อืม ก็ดี ดีกว่านะ ถ้าใครมีสแฟกนัมมอสก็อย่าลืมเอาสแฟกนัมมอสนะคะ มาปิดหน้าดินแบบนี้ด้วยนะคะ สแฟกนัมมอสเอาไปปิดหน้าดิน เอ่อ ตอนอบก็ได้นะคะ ตอนที่เพื่อนๆอบควบแน่น แต่อย่าลืมว่าสแฟกนัมมอสของเพื่อนๆอาจจะต้อง เอ่อ มีความหมาดนะคะ ไม่ใช่แฉะ ถ้าเพื่อนใส่น้ำหรือว่าลดน้ำเข้าไปโดนมอสเนี่ย แล้วก็เอาไปเข้าตู้อบ อันนั้นเน่านะคะเพื่อนๆ มอสของเพื่อนๆอ่ะจะต้องแค่หมาดๆนะคะ ไม่ใช่แฉะนะ อ่า มาดูกันต่อ วันนี้เราก็จะ เอ่อ พูดไปเรื่อยๆด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพูดเรื่อง syngonium ของเราก่อน เพื่อนๆจำได้ไหมที่เราเคยบอกว่าถ้า syngonium นะคะ อ่ะ มีข้อแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเขาไม่มีใบเนาะ ถึงแค่มีแค่ข้อแบบเนี้ย เพื่อนๆอย่าทิ้งนะ อ่ะ มาดูกันนะว่าการที่ไม่ทิ้งของเราอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น แค่แดน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เราให้พยาบาลอ่อมแซบเป็นคนดูแล นี่ เจ้าพวกนี้คือข้อทั้งนั้นเลยนะคะ ข้อของ Pink Flex ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เราได้ Pink Flex อีกตั้งหลายกระถางค่ะ มาจากข้อข้อเดียวนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ล่าสุดเลยไหนนะที่เพิ่งแกะออกมา มันจะมีตัวหนึ่งที่เพิ่งแกะออกมาเลยอะค่ะ นี่นี่นี่ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือไปอยู่ข้างก๊อกน้ำเลย เพราะว่าเราโยนท่อนนี้ทิ้ง เห็นไหมเพื่อนๆ โยนท่อนนี้ทิ้งอะ ก็ไม่ยอมตาย โอ้ยสุดยอดยอมใจ วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆและย้ำเลยว่า มีข้อแค่นี้ก็เกิดขึ้นได้จริงๆ นี่ อย่างในเนี้ยนะคะ มีประมาณ สี่ ห้า หก ต้นเลย ก็มาจากแค่ข้อนะคะ ยังไม่มีต้นลำต้นใดๆเลยมาแค่ข้อเฉยๆ อ่ะ ต่อกันเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเงินไหลมานะคะ แล้วไม่เอาเขาไต่หลัก เวลาเขามีเอ่อไหลออกมาแล้วนะคะ ใบพวกนี้นะคะ จะไม่ใหญ่ขึ้นเลย ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
จะไม่ จะยังไงก็จะไม่ใหญ่ขึ้นเลยเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีทางเดียวที่เพื่อนๆอยากให้เขาใหญ่ขึ้น เพื่อนๆต้องเอาเขาขึ้นหลักอย่างเดียวเลยเนาะ ถูกไหม
ใช่ ไม่ใช่แค่เงินไหลนะฮะเอ่ออย่างพวก
ออเรียม
อ่า ใช่ออเรียมตระกูลออเรียม
Epipremnum aureum นะคะ
หรือจะเป็นพินาตัมก็แล้วแต่
อืม
ถ้าเขาไม่มีที่ให้ให้ไหลเขาเกาะเนี่ย เขาจะส่งไหลที่เป็นใบเล็กๆแต่เอ่อไหลใบเล็กๆไปจนกว่าเขาจะเจอที่ใหม่ที่เขาจะเกาะได้
อืม
สมมุติถ้าเขาไปสุดไปสุดของต้นไม้แล้วอ่ะแต่เขาแต่
อย่างอืม อย่างสุดหลักเหมือนกัน อ่ะ ถ้าเทียบง่ายๆ
ใช่
อย่างสุดหลัก เดี๋ยวนะแป๊บนึง แบบนี้ สมมุติว่าเราเอาเจ้า อี พี นะคะ เกาะหลักประมาณนี้เนาะ สูงสุดหลักตรงนี้แล้ว แล้วเขาจะไปไหนต่อ จากที่เขาเคยที่ได้ฉีกแล้วใช่ไหมคะเพื่อน ถ้าเขาสุดหลักแล้วอ่ะ เขาหาที่ไปต่อไม่ได้ไปเขาจะเล็กลงไหม
เล็กลง
เล็กลงแล้วเขาก็จะเป็นไหลเล็กๆตามไปหาแบบเหมือนหาที่เกาะใหม่นะคะ
เพราะเขาจะ เพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็น้ำหนักเขาก็จะเบาลง
อ่า อืม นะคะ เพื่อนๆ อ่า เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าถ้าสมมุติว่า ใช้เอ่อกระถางใหญ่หรือว่าต้นไม้เติบโตแล้วอ่ะ ใช้ท่อ พี วี ซี ก็จะดีกว่า เพราะท่อ พี วี ซี อ่ะ มันสามารถ เอ่อ ใช้ข้อต่อเนาะ เพิ่มความสูงขึ้นได้ ถูกไหมคะนี้
ใช่ครับ
อ่า ใช่ อ่ะ ต่อค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
อ่า แบบนี้นะคะ ก็คือเราใส่ สแฟกนัมมอส นะคะ ไปจนเต็มนะคะ แล้วก็มัดนะคะ เพื่อนๆ แล้วน้ำเนี่ยค่ะ มันก็แบบชุ่มๆหมาดๆนะคะ ไม่ได้แฉะนะคะ อ่า แล้วไงต่อ
ก็ทิ่มลงไปเลยครับ ในอ่าตรงที่ที่เราตรงไหลของเขา
อืม แค่นี้เอง
ทิ่มลงไปในกระถาง
ก็แค่จับไหลนะคะ เอามาจับไว้อย่างนี้ หรือจะเอามัดมาไว้ก็ได้นะคะ ต้องมัดเขาด้วยเนาะ ให้เขาไต่ขึ้น นี่ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ พอเราใส่หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเอ่อหนักเกินไปเนาะ เพื่อนๆก็หาหินภูเขาไฟนะคะ ก็มาไว้ด้านบนหน่อยนะคะ แค่นั้นนะ หรือว่าเม็ดดินเผาก็ได้นะคะ นี่ก็ได้แล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการใช้หลักของ Sphagnum Moss แบบนี้นะคะ จะทำให้เจ้าใบเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถเป็นใบที่ใหญ่ขึ้นได้ไหมจะใช้ได้เหมือนกับใช้เสามะพร้าวหรือเปล่า หรือว่าเสาผ้าเฟลหรือเปล่านะคะ อย่างที่ทุกๆคนใช้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆให้ปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีปุ๋ยทางใบ ก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดนะคะ ปุ๋ยเอ่อ ไฮโดก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันปุ๋ยน้ำนะคะ ก็ฉีดพ่นทางใบได้นะคะ ถ้าจะฉีดก็ฉีดให้เจ้ามอสด้วยนะคะ สแฟกนัมมอส อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าให้แห้งนะคะ อย่าให้สแฟกนัมมอสแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าแห้งปุ๊บรากเขาก็จะไม่เกาะไม่เกาะนะคะ
ไม่ไม่เกาะเพราะว่ารากเขาจะไปหาความชื้นหาน้ำครับ
ใช่ โอเคนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ